กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็มีแนวดีๆมาเว้าสู่ฟังเนาะครับข่าวสารสาระจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบกรมสุขภาพจิตครับเกี่ยวกับเฮ็ดจังไดช่วงนี้ที่เฮากักตัวกันอยู่นะครับเฮาสิมีวิธีดูแลเบิ่งแยงใจเจ้าของได้จังไดแน่เนาะครับ เพิ่นว่าเฮาต้องใช้พลังอึดพลังเฮือดแล้วก็พลังสู้นะครับเคยได้ยินบ่ครับพลังอึดพลังเฮือดแล้วก็พลังสู้ครับ อันแรกเนาะครับ สร้างพลังอึดให้เจ้าของครับเริ่มจากให้ลองสังเกตอารมณ์ความรู้สึกตัวเฮาก่อนครับว่าเป็นแนวใดแน่รู้สึกย้านวิตกกังวลท้อแท้เบื่อหน่ายหนหวยหรือว่าเครียดหลายบ่นะครับถ้าเป็นหลายเด้อครับจนบ่เป็นตะอยู่ให้ฟ้าวหาวิธีการจัดการผ่อนคลายตัวเจ้าของเด้อครับ ใส่วิธีใดน้อพะสิว่าได้เบิดครับแนวใดที่เฮ็ดแล้วเฮาอารมณ์ดีขึ้นนั่นล่ะครับลองเบิ่งครับต้องเป็นวิธีที่ดีนำเด้อครับบ่แม่นส่วนกันไปกินเหล้าหรือว่าไปเล่นการพนันอันนี้เพิ่นก็บ่แนะนำเด้อครับ อาจสิใช้วิธีหาคนมาเว้ามาคุยนำเพื่อระบายความรู้สึกหรือว่าสันกะปลูกต้นไม้ ฟังเพลงฟังลำออกกำลังกายสวดมนต์ฟังธรรมะเนาะนะครับเพื่อให้อารมณ์เฮาผ่อนคลายจิตใจสงบขึ้นครับแนวใดที่เฮามักหั่นล่ะครับลองเบิ่งเด้อครับเด้อแล้วก็ต้องมั่นให้กำลังใจเจ้าของครับบัดนี้ ให้คิดว่าจักมื้อนึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเฮาเดี๋ยวมันก็สิผ่านไปเนาะครับ คือจังหลายเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเฮาเนาะนะครับเฮาก็ยังผ่านมันมาได้แม่นบ่ล่ะครับ ละบาดนี้เพิ่นว่าให้ลองแนมหาแง่มุมที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นภายใต้เรื่องที่เฮากลุ้มใจกังวลใจบ่สำบายใจตอนนี้แล้วครับภายใต้สถานการณ์โควิดนี่เนาะมันมีเรื่องดีๆอีหยังแน่ลองคิดเบิ่งเนาะครับที่มันเกิดขึ้นกับเฮาคือช่วงที่เฮากักตัวนี่ถ้าเฮาคิดว่าอย่างน้อยๆก็เป็นช่วงเวลาที่เฮาได้พักผ่อนได้อยู่กับเจ้าของได้มีเวลาเฮ็ดแนวที่เฮามักมันก็อาจสิเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกดีขึ้นมาแหน่จักหน่อยเนาะครับนอกจากนั้นก็ให้ลองเบิ่งเนาะครับแล้วก็ เรียนรู้จากพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเฮา ผู้เพิ่นผ่านการกักตัวไปแล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใดแน่เพิ่นผ่านมาได้เนาะครับเฮาก็ต้องผ่านไปได้คือกันวิธีสร้างพลังอึดให้เจ้าของอันสุดท้ายนะครับเพิ่นให้เฮามันเติมคุณค่าให้เจ้าของอยู่เสมอว่าซั่นว่ายังมีความรู้สึกยินดีแบ่งปันซอยเหลือเฮ็ดสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นอันใดพอเบิ่งแย่งแบ่งปันกันในชุมชนของเฮาก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะครับหลังจากที่เฮาเติมพลังอึดให้เจ้าของแล้วเนาะครับยังบ่พอเด้อครับบัดนี้เพิ่นบอกว่า เฮาต้องเติมพลังฮึดให้ตัวเฮาอีกครับพลังฮึดก็คือการเติมกำลังใจครับ กำลังใจที่สำคัญเพิ่นบอกว่าให้เฮากล้าเว้า กล้าคุยกล้าขอความช่วยเหลือคนรอบข้างเฮาเด้อครับบ่ว่าสิเป็นคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องเฮือนใกล้กันเฮานี่ล่ะครับพี่น้องกันคุยกันเนาะ ให้คิดถึงคนเหล่านี้นะครับแล้วก็เว้าถึงความรู้สึกของเฮาว่าตอนนี้มันเป็นแนวใดแน่รู้สึกเบื่อแห้งหนหวยแห้งนะครับหรือว่าอยากได้หยังก็เว้ากันบอกกันเนาะเฮาก็สิได้รับกำลังใจดีๆจากคนเหล่านี้แหละครับพ่อให้เฮามีแห้งไปต่อเนาะครับแล้วก็พลังสุดท้ายบ้านนี้ครับพลังสู้ครับ ช่วงนี้เฮาก็ต้องสู้เนาะครับเนาะเฮาต้องเชื่อว่าเฮาเฮ็ดได้กักตัวอยู่ก็ต้องเชื่อว่าแค่สิบสี่มื้อเนาะข่อยต้องเฮ็ดได้ว่าซะไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปครับ ระหว่างนี้ก็ลองหาแนวเฮ็ดใหม่ๆครับเคยเฮ็ดแบบนี้ละตอนนี้มันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องปรับตัวเฮาเด้อครับ สู้นำกันเนาะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าอืดเฮือดสู้เด้อครับเด้อแล้วเฮาสิผ่านไปนำกันมื้อนี้ก็สิเว้าซ้ำนี้ก่อนเนาะครับมื้ออื่นจังสิมาเว้าเรื่องสร้างวัคซีนใจในครอบครัวให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาฟังเนาะครับโอ้ยดีหลายเนาะสร้างวัคซีนใจให้เจ้าของ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพลังอืดปรับมุมมองแนมหาข้อดีให้พ่อเติมกำลังใจเติมคุณค่าให้เจ้าของพลังเฮือดหากำลังใจดีๆจากคนรอบข้างของเฮาครับพลังสู้ปรับตัวครับหาแนวทางใหม่ๆเฮ็ดด้วยความหักห่วงใยและความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพจิตที่สิบกรมสุขภาพจิตครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ